โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ดำเนินการในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันประกอบด้วย จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา สตูล และสงขลา พื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกษตรกรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลัก โดยจะเลี้ยงสัตว์ผสมผสานควบคู่ไปกับการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจ สัตว์ที่เลี้ยงส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ชนิดที่สอดคล้องตามหลักศาสนา ได้แก่ แพะเนื้อ แพะนม โคเนื้อ เป็ด ไก่ เป็นต้น โดยนำวัสดุเหลือใช้จากฟาร์มและท้องถิ่นมาเป็นอาหารสัตว์ มุ่งเน้นเพื่อการบริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก และส่วนที่เหลือจะนำมาจำหน่ายในตลาดชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักศาสนาและแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายหลังเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ได้ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อฐานะทางเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก เพื่อลดผลกระทบดังกล่าว รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายให้เร่งรัดการส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยในด้านการเลี้ยงสัตว์ได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อให้มีการเพิ่มปริมาณปศุสัตว์ในพื้นที่ ขยายขนาดฟาร์มเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสมกับขนาดครัวเรือนของเกษตรกร ฝึกอบรมความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมทั้งดำเนินกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยง ทั้งในด้านการปรับปรุงพันธุ์ การเพิ่มปริมาณอาหารสัตว์ และการควบคุมป้องกันโรค ตลอดจนการเชื่อมโยงผลผลิตสู่ระบบการตลาด เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคในพื้นที่ พัฒนาสู่ระบบการผลิตเชิงการค้า และรองรับอุตสาหกรรมฮาลาล เพื่อการส่งออกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ปรับรูปแบบการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นแบบต่างคนต่างเลี้ยง มาเป็นระบบกลุ่มอาชีพ ที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างพลังต่อรอง สร้างระบบเครือข่าย เชื่อมโยงกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านการผลิตและการตลาด และสุดท้ายนำมาซึ่งความมั่นคง ทางอาหารในครัวเรือน ชุมชน เพื่อเป็นการรองรับนโยบายดังกล่าว กรมปศุสัตว์จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์โครงการคือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสัตว์ให้กับเกษตรกรรายใหม่ที่น่าสนใจ สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงสัตว์ให้กับเกษตรกรรายเดิม สาม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มและเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ สี่ เพื่อเพิ่มผลผลิตสร้างแหล่งอาหารโปรตีน สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงในอาชีพให้กับเกษตรกร โครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วย สาม กิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ปีก สอง กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะ สาม กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ